สวัสดีครับเพื่อนๆชาว VV Superbike นะครับวันนี้มีรถเข้ามาใหม่อีก1คันนะครับผมเป็น Kawasaki Ninja400 นะครับคันนี้ปี 2020 นะครับสีดำขาวคาดแดงนะครับโคตรลงตัวเลยขอบอกเลยนะครับรถนี่สวยมากนะครับตัวจริงนี่สวยจริงๆนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูนะครับรอบตัวรถเป็นยังไงบ้างนะครับนี่นะครับยางยังใหม่เลยนะครับผม ตามมาด้วยลิ้นหน้าแต่งนะครับผมแล้วก็มีชิวหน้านะครับผมมีที่อุดกระจกนะครับผมคันนี้ แล้วก็มีกันล้มนะครับเพื่อนๆครับผมที่สำคัญนะครับคันนี้นะครับผมมีท่อ Akrapovic ปลายดาบนะครับผมบังท่อ Kevlar นะครับให้ดูนะครับชัดๆนะครับเพื่อนๆ เป็นไงสวยไหมครับผมมีกันดีดให้ด้วยนะครับผมคันนี้แล้วก็มีนี่นะครับผมท้ายสั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับสภาพตัวรถรอบตัวรถนะครับ ใหม่จริงๆครับเพื่อนๆครับคันนี้ ดูตรงนี้นะครับ โซ่กับสเตอร์นี่ยังใหม่เลยนะครับใหม่มากนะครับผมเป็นไงครับดูตัวเครื่องนะครับ นี่เห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับ ทีนี้นะครับปี 2020 ไมล์วิ่งกี่กิโลนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูดีๆนะครับ เห็นไหมครับไมล์วิ่งอยู่ที่ 16,714 กิโลเท่านั้นเองนะครับ เรามาฟังเสียงท่อคันนี้กันดีกว่าครับเพื่อนๆ บึ้มๆเลยบึ้มๆเลยครับเพื่อนๆ ลั่นๆเลยนะครับผม สำหรับใครนะครับที่สนใจ Kawasaki Ninja400 คันนี้นะครับปี 2020 นะครับไปน้อยๆนะครับติดต่อมาได้เลยครับที่ VV Superbike ครับขอบคุณครับ